ใจนะครับ เอ่อผู้ชายไม่มี need ของการใช้ผ้าอนามัย เข้าใจไหมครับ อันนี้คือ need เขาไม่มี แต่ว่าจะมีคำหนึ่งที่มันที่คนไทยอาจจะไม่คุ้นมาก desire นะครับ desire เอ่อผมจะไม่ออกสำเนียงแบบฝรั่งครับ ก็ desire ก็คิดไปว่าความปรารถนา คนไทยจะเรียกมันว่าความปรารถนานะครับ ไม่มีใครบัญญัติความปรารถนามาในเชิงในเชิงแบบเวลาสอนหรอก อยากจะบอกความปรารถนาต่างกับไอ้ความต้องการยังไง อยากแข็งแรงแต่ไม่กินผักเนี่ย เข้าใจไหมครับ ไม่มีความอยากกินผักอะทั้งที่ตัวเองอยากแข็งแรงนะอยากแบบได้ประโยชน์สักอย่างหนึ่งแต่ว่าก็ไม่อยากฉันไม่อยากกินผัก เอ่ออยากกินอาหารเสริมแทนทั้งที่แบบอาหารเสริมแพงกว่าผักตั้งเยอะนะครับเราเราไปดูใน อันนี้ไม่ได้ว่าผลิตภัณฑ์ใดเป็นเป็นโดยเฉพาะเจาะจงครับ เราจะไปดูใน shelf นะครับ เราจะไปเห็นไอ้พวกกระปุกเล็ก ๆ ที่อยู่บน shelf ร้านสะดวกซื้อที่แช่เย็นอยู่ นะครับ เราเคยนับไหมครับว่า มันแพงกว่าวิตามินซีเม็ดหนึ่งอะ อันนี้ไหนๆผมพูดแล้วผมก็ผมก็ผมฝากคำนี้ไปแล้วกัน เวลาเราจะทำให้ลูกค้าซื้อสินค้าอะไรครับ อันนี้หนึ่งเลยเราเราปักหัวไปแล้วว่าคนนี้ใช่ คนนี้ใช่ลูกค้าจริง ๆ ปัญหาที่สองตามมาคือ เราทำให้เขาอยากพอที่จะซื้อได้หรือเปล่า เอ่อถ้าคนทำโซเชียลมีเดียเนี่ยจะ get ว่าเวลาเราทำเวลาเราโพสต์ลงโซเชียลมีเดียครับเวลาจะขายของเนี่ยคือคือหลาย ๆ สินค้าหลาย ๆ ตัว ไม่สามารถขายด้วยด้วยการโพสต์ไปครั้งเดียว boost boost post ครั้งเดียวแล้วก็อัดอัดโฆษณาครั้งเดียวแล้วขายได้ หลาย ๆ product ทำไม่ได้แบบนั้น หลาย ๆ product ต้องมีการ build build เข้าไป build เข้าไป build เข้าไป หลาย ๆ ท่านจะเห็นว่าหลาย ๆ แบรนด์เริ่มทำ เริ่มทำ เขาเรียกว่าเหตุผลในการซื้อ มันมันจะมาแบบไหนครับ มันก็จะมาว่าทำไมคุณต้องเลือกซื้อ Product A ทำไมคุณต้องเลือกเลือกซื้อ Product B ทำไมคุณต้องเลือกซื้อ Product C ประเด็นคือไอ้คำพูดพวกนี้ไม่ได้สร้างความปรารถนาอะไรเลย อยู่ก็บอกบอกเหตุผลว่าคุณจะต้องซื้ออะไร แต่คุณไม่ได้ไปแกะปมอะไรเขา ไม่ได้แกะปัญหาอะไรเขา ไม่ได้บอกว่าสมมติว่าเออ จะขายเกี่ยวกับกระดูกนะครับ คุณไม่ได้บอกเลยว่า เออเนี่ย สมัยนี้เอ่อวัยทำงาน เอานี่สมมติตัวเลขนะครับ วัยทำงานเนี่ย เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มีปัญหาเรื่องกระดูก มีปัญหาเรื่องการนั่ง ก่อนที่เราจะนำไอ้เข้าเรื่องว่าทำไมคุณต้องซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นนะครับ คือถ้ามันไม่มีประโยคเนี้ยไม่มีการสะกิดปมสะกิดแผลดึงแผลลากออกมานะครับ เขาก็จะเฉยเขาจะบอกว่าแล้วมาบอกทำไมว่าทำไมต้องซื้อนะครับ นี่ครับนี่คือการการสร้าง การการสร้างความปรารถนาขึ้นมา ในกลุ่มที่เขาต้องการอยู่แล้ว คนเราไม่เข้าใจคืออันดับแรกเลยครับ คนที่ทำธุรกิจพลาดขายของไม่ได้คือหนึ่งเลย ไปหาคนที่เขาไม่อยากซื้อ บนโลกนี้มีคนมากมายที่ไม่พร้อมจะไม่ซื้อของคุณ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม อันนี้หนึ่งเอาพวกนี้ออกไปก่อน เอานี่ออกไปก่อนปุ๊บเราจะเหลือกลุ่มที่มันเริ่มกลุ่มที่เขาต้องการละต้องการสินค้าของเรา แต่อาจจะไม่อยากนะครับเขาเรียกว่ากลุ่มที่รู้ความต้องการอะแต่แบบไม่รู้ว่าตัวเองต้องอยาก
เกิดช้าเกิดเร็วปีเดียว คือหนังคนละม้วนอ่ะคือคนละเรื่องเลยครับ มีใครอยู่วงการสื่อสารเลยไหมครับ ดังดิจิตอล TV เนี่ย ผมไม่รู้จะพูดยังไงอะซวยซ้ำซวยซาก ซวยจาก YouTube ไม่พอนะครับ เข้าเข้าใจไหมครับ เราสนใจไหมครับ เราต้องดูจากที่ไหน เราสนใจแค่เราดูอะไร สนุกไหม เราไม่สนใจหรอกดูจาก YouTube ดูจาก TV ไม่สนใจนะครับ แล้วปีนี้เกิดอะไรขึ้นอีกอันหนึ่งครับ ที่มันโหดกว่านั้น โหดกว่า YouTube อีก Facebook สร้าง Facebook Live ขึ้นมา หายนะกว่าเดิมอีกนะครับ แล้ว สี่จี มันมีปีนี้พอดี คือมันเป็นอะไรที่โคตรเหมาะเลยฮะ คือนี่แค่นิดเดียวนะครับ คือถ้าเราอย่างคนทำแพลตฟอร์มทำพวกสตาร์ทอัพ คือถ้าแบบคิดว่าจะเป็นสื่ออย่างเดียวอยากเป็นถ่ายทอดนู่นนี่นั่นนะครับ ทำช้าแป๊บเดียวนะครับ มันเขาอาจจะไม่มีสิทธิ์เกิดเลยก็ได้ เพราะว่า Facebook Live กูมาแล้ว ทุกคนมีช่องของตัวเอง นึกภาพโลก เอาประเทศไทยแล้วกันนะไม่ต้องโลกก็ได้ นึกภาพประเทศไทยที่มีช่องเป็นแสนๆช่องนะครับ นี่มันเรื่องจริงนะ แล้วกูจะดูอะไรใช่ไหมครับ แล้วเราจะดูอะไรนี่แหละปัญหาโจทย์
ถูกไหมครับ ไบรอัน เทรซี่สอนว่าผมชอบคำนี้มากเลย ที่ว่าที่อ่านว่า procrastination มันมาจากไอ้หนังสือเรื่องไอ้กินกบตัวนั้นซะ Eat That Frog นะครับ procrastination คืออะไร คือเรามักจะทำอะไรที่มันยากๆก่อนอะแล้วรู้ไหมครับว่าไอ้กินกบตัวนั้นทำไมมันต้องเป็นกบ ทำไมต้องเป็นกบทำไมไม่เป็นวัวทำไมไม่เป็นหมูคุโรโบตะ เข้าใจไหมครับ เพราะว่ากบมันไม่น่ากิน งานยากเหมือนกบ คือเห็นปุ๊บอยากกินเลย ยกเว้นมันทอดกระเทียมมานะ บางคนก็กินได้นิดหน่อย แต่แบบผมก็ไม่เอา ผมกินไก่ดีกว่า เพราะเหมือนไก่ มันก็เหมือนไก่ แต่กบมันเป็นงานยาก ไบรอัน เทรซี่บอกว่า คือ คือถ้ากิน ถ้าคุณจัดการงานยากได้แล้วปุ๊บอะ ทุกอย่างวันนั้นมันง่ายมาก ถูกไหมครับ คืออะไรที่มันเราตื่นเต้นตื่นเต้นมาก สมมติว่า เอาเป็นว่าผมสมัย สมัยผมเด็กๆแล้วกันนะ สมมติสมัยผมเด็กๆ ผมต้องมาขึ้นเวทีแบบสี่ห้าร้อยคนพันคนอะไรเงี้ย ผมก็จะตื่นเต้น ผมรู้สึกว่า เฮ้ย วันนี้มันแบบ มันต้องยากแน่เลย ซึ่งถ้าผมผ่านไอการพูดครั้งนี้ไปปุ๊บนะครับ วันนี้มันจะโคตรง่ายเลย ทุกอย่าง ขอ ขออนุมัติเที่ยวจากแฟนก็จะง่ายนะ ขอแบบ ขอทุกอย่างง่ายไปหมด เพราะว่าเราทำสิ่งยากแล้ว นี่คือหลักของ ไบรอัน เทรซี่ ในเรื่อง procrastination แต่ แต่ว่าไม่จบแค่นั้นนะครับ ประเด็นคือไอ้ creative มาทำไม เขาบอกว่าจริงๆแล้วคือไอ้ procrastination นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชีวิตนี้แบบ อยู่ระหว่างแบบ จะทำอะแต่ไม่ทำสักทีคือจะทำอยู่ประมาณแบบ สองสาม ปีแล้วอะครับ แต่ปัญหาของ creative procrastination สำหรับคนที่ทำงานไม่หยุดนะครับ ทำงานไปเรื่อยๆ ทำงานแล้วจนงงว่าตอนนี้กูทำอะไรอยู่บ้างวะ ตอนนี้แบบเราควรจะจับงานไหน ควรจะควรจะขาย product ไหน เราควรจะคุยกับลูกค้าคนไหน เนี่ยปัญหามันเกิดสำหรับคนพวกนี้ creative procrastination ก็คือเราต้องยั้งมือในการทำ ทุกคนรู้จักกฎพาเรโต รู้จักไหมครับ รู้จักเนาะ กฎพาเรโต ทำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราได้ แปดสิบ นะครับ ลูกค้าที่ ยี่สิบ ลูกค้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มเล็กๆ ที่มันสร้างยอดขาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไอเนี่ยคือกฎพาเรโต กฎมันว่าอย่างนี้ แล้วลูกค้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ จะสร้างยอดขายแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่จะสร้างปัญหา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ เข้าใจไหมครับ มันเป็นอย่างนั้นนะ คือกฎพาเรโต มันมาลิงก์กับไอ้คำนี้นะครับ ก็คือว่า ไบรอัน เทรซี่บอกว่าเวลาคือเวลาจะเวลาจะขายจะทำอะไรก็แล้วแต่ ยั้งมือนิดนึง ดูว่ามันใช่จริงๆหรือเปล่า ลูกค้าคนนี้ควรจะขายจริงๆเปล่าสินค้าตัวนี้ควรจะทำตลาดจริงๆหรือเปล่าหลายๆคนก็จะเกิดเหตุการณ์ว่าเขาเรียก noise noise ครับคือประมาณว่าสมมติเราขายของหรือทำธุรกิจอย่างนึง จะมีลูกค้าบางคนเท่านั้นนะครับที่มาบอกว่าเฮ้ยทำไมแกไม่เอาตัวนี้มาขาย เนี่ย ทำไมแกไม่เอาตัวนี้มาขายทำไมไม่เอาตัวนู้นตัวนี้มาขายบางครั้งเป็นโอกาสที่ดีแต่หลายๆครั้ง เป็นสิ่งรบกวนเราคือเราเอามาปุ๊บเป็นไงเกิดอะไรขึ้นครับมันเป็นภาระ product เรา ภาระภาระสต็อกของโกดังภาระของนักขายที่ต้องมานั่งเทสินค้าตัวนี้ภาระของการออกโปรโมชั่นภาระของการ พี อาร์ Marketing นะครับซึ่งถ้า product ตัวนี้ไม่มี potential เขาแค่ เขาแค่หาคนขายไม่ได้แล้วก็มาบอกว่าเออทำไมแกไม่ขายวะ เนี่ยครับมันมาลิงก์จากประโยคนี้ว่าเฮ้ยบางทีต้องดูว่าจริงๆแล้วแบบ ไอ ไอสิ่งที่เราจะขายสิ่งที่เราจะทำลูกค้าที่เราจะเข้าเนี่ยมันใช่ใช่ใช่จริงๆหรือเปล่านะครับอันนี้ปัญหาใหญ่นะครับ เนี่ยเขาจะบอกว่าเนี่ยอย่างอันนี้เป็นเป็น activity ที่เขาบอกว่าถ้าเป็นคนเป็นนักขายนักขายนักขายเลยนะครับที่ต้องทำนะครับหรือเป็นเจ้าของธุรกิจเองที่ต้องดีลกับคนเยอะดีลกับซัพพลายเออร์เยอะดีลกับคนอีกคนหนึ่งเยอะ เขา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เออเนี่ยไอ้ที่ที่บอกนะครับมันควรจะเป็นการไปสร้างแล้วก็ keep customer หมายถึงอยู่กับลูกค้าเจอหน้าลูกค้า face to face เนี่ยคุณเจอประมาณคุณต้องเจอประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กาแฟกินน้อยหน่อยนะครับนั่งชิวๆซาบงซาบักอเมซอนอะไรก็ว่ากันไปดิโอโล อะไรก็ว่ากันไปนะครับพวกนี้มันน้อยหน่อย กิจกรรมหลักของคุณไม่ใช่ประชุมเลยนะครับ ผมนี่เป็นคนโรคจิตอย่างหนึ่งที่เป็นคนแอนตี้การประชุมนะครับประชุมที่ประชุมเรื่องเดิมประชุมบ่อยๆนะครับ สังเกตไหมครับว่า คนที่ชอบประชุมเนี่ยมักจะคนเป็นคนที่ไม่มีผลงานในโลกความจริง มันเลยต้องหาผลงานที่ประชุมนี่แหละ อันนี้ไม่ได้เหน็บใครนะแต่มีคนขำหลายคนเลยนะครับน่าจะเจอเหมือนผมนะครับ หมายถึงประชุมเรื่องเดิมๆนะซ้ำๆนะไม่ใช่ประชุมแบบเอ่อเพื่อแบบโปรเจกต์สอง สาม สี่นะครับ คนที่ประชุมเรื่องเดิมบ่อยๆเนี่ย คือเขาไม่สามารถไปหาผลลัพธ์ในโลกความเป็นจริงได้เขาเลยต้องกลับมาที่ประชุมเพราะเขาใหญ่ ที่ประชุมเขาบอกได้นู่นนี่นั่น discussion กันอย่างสวยหรูกลับไปจากห้องปุ๊บเป็นไงครับคนไทยลืมกลับมาประชุมใหม่รอบหน้านะครับ ผ่านไปนะครับ ถือว่าวนนิดนึงนะครับ คือขายให้เยอะนะครับอันนี้มันมันง่ายสุดเลยนะคือขายเยอะขั้นแรกเลยนะคือคุณต้องขอมันเยอะขึ้นนะ แต่ขอให้เยอะขึ้นนะครับเออมี มีบริษัทเจ้าหนึ่งนะครับเป็น เหมือนแบบจะจะต้องมี telesales มี telesales มีการมีการให้ลูกค้าเนี่ยโทรมาแล้วเขาต้องรับสายนะครับ ปัญหาที่เขาบีบผมมาก็คือ เอ่อสมมุติเราเขายิงแพ็กเกจไปบริษัทนี้ยิงแพ็กเกจไปแพ็กเกจหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วเข้าใจไหมครับว่าแพ็กเกจเนี่ย สร้างมาเพื่อให้ขายได้เยอะขึ้นเข้าใจไหมครับ <laughs>